ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ สิบ ชิ้นแบบนี้ สิบ ชิ้นแบบนี้ คุณลูกค้าขา สิบ ชิ้น สามร้อยห้าสิบ บาท สิบ ชิ้น สามร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เป็นถุงผ้านะคะ คุณลูกค้าขาถุงผ้าขาวม้าสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาสามารถนะคะใส่กระดาษ เอ สี่ สูงสุดได้ถึง หนึ่ง รีมก็คือ ห้าร้อย แผ่นคุณลูกค้าขาใบใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆ เรามีทั้งหมด ห้า เฉดสี มีทั้งหมด ห้า เฉดสี คุณลูกค้าขาซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สิบ ชิ้นแบบนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะ สั่งทำบอกว่าจะทำเป็นของที่ระลึกของชำร่วยเนาะ ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปคุณลูกค้าขาโลโก้ตัวนี้เราสามารถนะคะเขียนข้อความนะคะ ที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ข้อความสูงสุดถึง สี่ บรรทัด คุณลูกค้าขาข้อความสูงสุด สี่ บรรทัดนะ เดี๋ยวทางร้านจัดทำให้แล้วแพ็คสวยๆแบบนี้ให้เลย คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ ห้าสิบ ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไป เดี๋ยวจัดทำโลโก้จัดทำข้อความตรงนี้ให้ฟรี